แค่ดื่มกาแฟตอนที่อินซูลินยังสูง เช่นหลังมื้ออาหารหรือตอนร่างกายยังไม่เข้าสู่โหมดเผาผลาญ ร่างกายจะเข้าใจผิดคิดว่ามีอาหารเข้ามา ทำให้อะไรคะ ไปกระตุ้นตับให้ปล่อยน้ำตาลออกมาเอง น้ำตาลในเลือดจึงพุ่ง แม้ไม่ได้กินหวานเลย ดอกเตอร์เจสันฟังกล่าวไว้ในหนังสือ The Obesity Code ว่ากาแฟดำอาจขัดขวางการทำ ไอ เอฟ ถ้าดื่มผิดช่วงเวลา โดยเฉพาะถ้าร่างกายยังดื้ออินซูลินอยู่ น้ำตาลจะพุ่งได้ง่ายขึ้น จากงานวิจัยคือ Diabetic Care Journal ในปี สองพันยี่สิบ พบว่าแค่ดื่มกาแฟดำหนึ่งแก้วเท่านั้น ในกลุ่มคนที่มีภาวะดื้ออินซูลิน น้ำตาลในเลือดจะเพิ่มขึ้นเฉลี่ย แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามสิบ นาที แล้วเราจะแก้ยังไง ถ้ายังอยากดื่มกาแฟ แต่ไม่อยากให้น้ำตาลพุ่ง พี่ปราณแนะนำยูนิมาเต้จากชุด Feel Great เป็นเครื่องดื่มสกัดจากใบเยอมามาเต้เสริมสมองไม่กระตุ้นอินซูลินค่ะ ช่วยให้เราอิ่มนานคุมหิวเหมาะกับคนทำ ไอ เอฟ ที่อยากรักษาระดับน้ำตาล เรื่องเป็นยังไงล่ะคะ ดื่มกาแฟแล้วน้ำตาลไม่พุ่ง หรืออยากเริ่ม ไอ เอฟ แบบไม่ทรมาน ทักพี่ปามาได้เลยตรงไบโอที่หน้าช่องเลยนะคะ